เดี๋ยว ตั้งแต่เพลงให้ทีนี่เรา โอ้โหคุณเอ้ย คุณเอ้ย มันอะไรขนาดนั้นนะ
อยากสบายสบายเหมือนแต่งตัวอยู่บ้าน
อ๋อ โอเคถ้าแต่งตัวอยู่บ้านอากาศร้อนๆทำไงอ่ะ
อะไรนะ
ถ้าอากาศร้อนๆอยู่บ้านต้องทำยังไงดี ถอดบน แหมรับมุกกันไวทีเดียวนะฮะ ไวมากอาจารย์นึกว่าจะไปเป็นชั่วโมง
ครับ นานไป
นานไปเนาะนะฮะพร้อมแล้วเนาะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เอาเลยเหรอ เอาละครับผมประกาศอีกครั้งหนึ่งนะฮะตอนนี้คอนเสิร์ตกำลังจะเริ่มขึ้นอีกแล้วนะครับผมเพราะว่าประชาเปลี่ยนชุดมาแล้วนะครับผมน่ารักมากๆเลยทีเดียวนะพร้อมกันหรือยัง กับความสนุกสนานที่กำลังรอทุกท่านอยู่นะครับไปพบกับคชาสุดที่รักของเราได้เลย อย่าพูดไม่จบเดี๋ยวมาเล่าใหม่
ขอบคุณไทยด้วยนะฮะ
เดี๋ยวฉันเอานี่กลับก่อน กล่องข้าวน้อยจัง เอาไปเจอกับกระชาอีกสักรอบ
ขอบคุณไทยอีกรอบหนึ่งนะครับ
จ้า
ไม่ได้เจอกันนาน มันหมดเวลาเรียบร้อยของเราไปแล้ว นะฮะ เมื่อวานครับมีโอกาสได้ไปร้องเพลงมาครับที่ เมกะบางนาตื่นเต้นมากๆเพราะว่ามีโอกาสได้ร้องนับแกะที่นั่นเป็นครั้งแรก เมื่อวานมีใครได้ไปมาบ้างหรือเปล่า ไม่ได้ไปหลายคนเลยใช่ไหม ไม่ได้ไปหลายคนเลยใช่ไหมครับ คนที่ไปมาเมื่อวานถามจริงร้องได้ยัง เฮ้ย เดี๋ยวนะมีเนื้อเปิดให้อ่านแล้วเหรอ อ๋อแกะมา แสดงว่ามีคนแอบถ่ายไว้ นะฮะ อยากฟังกันไหม ถ้าอยากฟังกัน ลดกล้องลงได้ไหม ไม่รู้ว่าในนี้มีใครกำลังไลฟ์อยู่นะครับ มีไหม บอกลาคนที่กำลังบอกลา follower ที่กำลังดูอยู่ในไลฟ์นะครับว่าเดี๋ยวเราเจอกันหลังจบเพลงนี้